หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในแนวรุกคนสำคัญของทีมเราอย่างทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียกันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ตอนต้นการแข่งขันในฤดูกาลนี้แต่นับตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่เข้ามาสู่ปี 2025 ผลงานของเขาก็เริ่ม drop ลงไปตามลำดับ นับตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาเราจะเห็นได้เลยว่าตัวของทางดิอาซเพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายให้กับทีมของเราได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นและนั่นก็นำมาซึ่งกระแสข่าวลือตามมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอนาคตของเขา เมื่อก่อนหน้านี้ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลไปแล้วว่าณปัจจุบันตัวของทางดิอาซเองได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปและหนึ่งในนั้นก็คือทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่มีการเกาะติดสถานการณ์ของนักเตะตลอดช่วงเวลารอบปีที่ผ่านมาอีกด้วย หากเราจำกันได้ในอดีตที่ผ่านมาลุยส์ มานูเอล ดิอาซซึ่งเป็นคุณพ่อบังเกิดเกล้าของทางหลุยส์ ดิอาซเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าตัวของนักเตะนั้นมีความใฝ่ฝันอยากจะย้ายไปร่วมถิ่นคัมป์นูในอนาคตแม้ว่าตัวของทางดิอาซคนลูกจะพยายามออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวในหลายต่อหลายโอกาสก็ตามที แต่ทางเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของทางบาร์เซโลนานั้นก็มีการออกมายืนยันความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่เนืองๆและล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการที่ตัวของทางดิอาซจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป ปัจจุบันตัวของทางดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้มีข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงช่วงซัมเมอร์ในปี 2027 และณเวลานี้พวกเขาก็ยังไม่มีแผนการในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาแต่อย่างใด จากข้อมูลที่ผมได้รับมาในปัจจุบันมันยังไม่มีการพูดคุยที่มีความคืบหน้าหรือเป็นรูปธรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางหลุยส์ ดิอาซกับทางลิเวอร์พูลนะโรมาโนกล่าว เราต้องมารอดูกันต่อไปว่าในช่วงไม่กี่เดือนสุดท้ายของฤดูกาลนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นและอย่างไรกันบ้างว่าทางลิเวอร์พูลจะมีการตัดสินใจในการยื่นข้อเสนอเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาหรือพวกเขาจะเปลี่ยนไปตัดสินใจแยกทางกับนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้กันแน่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของแนวรุกคนสำคัญของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรากันบ้าง มันนี่น่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทุกคนก็ชี้เป้าไปแทบจะตรงกันหมดแล้วว่าเขาคือคนที่มีโอกาสสูงมากถึงมากที่สุดที่จะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราในการแข่งขันตอนจบซีซั่นนี้ไป หลังจากตัวของทางนุนเยสทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเสียเหลือเกินนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมาและจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาก็เพิ่งจะสามารถส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้เพียงแค่7ลูกเท่านั้นจากการลงสนามไปมากถึง40นัดในการแข่งขันทุกรายการ นั่นจึงไม่ใช่เหตุผลที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสโมสรของเราถึงจะมีความพยายามในการขายเขาทิ้งตอนช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อระดมทุนและเป็นการเปิดทางให้กับศูนย์หน้าคนใหม่ที่จะย้ายเข้ามาทดแทนเขาต่อไป อย่างไรก็ตามล่าสุดทางสตีฟนิโคลอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราก็มีการออกมากระตุ้นสโมสรเลยว่าหากสุดท้ายมันยังไม่มีใครย้ายเข้ามาแทนที่ในตรงนั้นเราก็ยังไม่สมควรที่จะปล่อยตัวทางนูนเยสออกไป ฟังนะคุณต้องการทีมทั้งหมดจริงไหมล่ะนิโคกล่าว สโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์3หรือ4รายการต่อปีอยู่แล้วดังนั้นทำไมคุณถึงจะไม่ต้องการคนอย่างเขาล่ะ หากคุณยังไม่มีตัวเลือกอื่นๆผมก็คิดว่าเราก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องเก็บเขาเอาไว้ ผมจะบอกอะไรคุณให้นะการที่เราจะขายใครออกไปนั้นเราจำเป็นต้องเป็นกังวลใจถึงสิ่งที่จะตามมาในอนาคตด้วยก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าคุณต้องการทุกคนภายในทีม แล้วพวกคุณเองกำลังจะบอกผมว่าเขาทำประตูไม่ได้เลยในปีนี้อย่างนั้นหรอ ทั้งนี้ผู้ดำเนินรายการร่วมก็มีการถามความคิดเห็นของทางนิโคต่อไปด้วยว่างั้นหากสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลสามารถจะหาตัวตายตัวแทนของทางนูนเยสมาได้แล้วค่าตัวของนักเตะที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นมันควรจะเป็นเท่าไหร่ บางทีผมคิดว่าหากมันเกิดกรณีที่เราจำเป็นจะต้องขายตัวนูนเยสออกไปจริงๆค่าตัวของเขาก็น่าจะอยู่ราวๆ40 ล้านปอนด์หรืออะไรแบบนั้นนะ นิโคกล่าวทิ้งท้าย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของผู้เล่นในแนวรุกของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในรายของทางเบนโดปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง เมื่อเขาถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทางมิดเดิลสโบรในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับพวกเขาไปแล้วมากถึง 10 ลูกจากการลงสนาม 24 นัดสำหรับการแข่งขันในศึกแชมเปี้ยนชิพโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป 3 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 7 แอสซิสต์ด้วยกัน จากฟอร์มการเล่นดังกล่าวข้างต้นของโดกก็ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธและรวมไปถึงทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซอีกด้วย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเพรทิออนก็มีการระบุออกมาว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่หันมาให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ตามรายงานข่าวยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่คิดจะขวางทางการย้ายทีมแบบถาวรของนักเตะแต่ก็มีการตั้งกำแพงค่าตัวของทางโดกเอาไว้ที่สนนราคา 25 ล้านปอนด์ ในอดีตที่ผ่านมาโดกเคยได้รับการคาดหมายว่ามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางม้าลายเขียวขาวกลาสโกเซลติกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2022 จนกระทั่งถึงปัจจุบันตัวของทางโดกเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทางลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ 10 นัดเท่านั้น นั่นจึงทำให้ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองมองว่านี่แหละน่าจะเป็นโอกาสทองในการที่พวกเขาจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้นักเตะยอมย้ายข้ามฟากไปสู่ถิ่นกูดิสันปาร์คได้ แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาก็คือการที่ทางลิเวอร์พูลของเรากำลังจะกลับมาลงสนามในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งสำหรับช่วงโปรแกรมหลังพักเบรกทีมชาติและเกมนัดแรกของเราก็คือการฟาดแข้งกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่สนามแอนฟิลด์ของเราในคืนวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้ นั่นจึงทำให้มันดูเหมือนว่าจะประจวบเหมาะเสียเหลือเกินกับการที่ทางเอเวอร์ตันมามีข่าวพัวพันกับนักเตะของเราทำให้บางส่วนมีการเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่การโหมโรงกระแสข่าวขึ้นมาก่อนเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวหรือไม่อย่างไรกัน แม้กระนั้นมันก็มีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความสนใจในตัวของทางโดกสำหรับทางเอเวอร์ตันในครั้งนี้ก็คือตัวของทางเดวิดมอยส์กุนซือของพวกเขานั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อสถานการณ์ปัจจุบันตัวของนักเตะเองเหลือข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นจากสัญญาที่กำลังจะจบลงและเจ้าตัวเองก็ตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราที่มีการยื่นเข้ามาให้เขารับเอาไว้พิจารณาแล้วหลายครั้งก่อนหน้านี้ด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมบรรดากูรูและรวมไปถึงนักข่าวที่น่าเชื่อถือทั้งหลายต่างก็ชี้เป้าตรงกันหมดแล้วว่าตัวของทางเทรนต์นั้นกำลังใกล้ที่จะย้ายไปลงเอยกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ซึ่งพวกเขาก็มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาให้ตัวนักเตะรับเอาไว้พิจารณาและในตอนนี้มันก็อยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก่อนที่พวกเขาน่าจะสามารถตกลงกันได้ในท้ายที่สุด แต่แม้กระนั้นมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาหลังจากเมื่อวานนี้ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรามีการโพสต์คลิปปริศนาลงใน IG Story ของเขาและคลิปดังกล่าวนั้นก็กลายมาเป็นไวรัลไปอย่างรวดเร็ว จากในคลิปวิดีโอสั้นๆนั้นเริ่มจากการบันทึกภาพของทางโดมินิกโซบอสไลกับทางอิบราฮิมาโคนาเต้อีก2สตาร์ดังเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาที่กำลังนั่งฟังใครบางคนกำลังพูดอยู่ก่อนที่กล้องจะแพลนไปและเห็นตัวของทางเทรนต์กำลังพูดบางสิ่งบางอย่างแต่ในคลิปวิดีโอดังกล่าวตัวของทางซาร่าไม่ได้ใส่เสียงเอาไว้ให้ด้วยทำให้เราไม่ทราบข้อมูลเลยว่าสิ่งที่พวกเขากำลังสนทนากันนั้นมันคือเรื่องอะไรกัน อย่างไรก็ตามหากเรามาดูนิสัยของตัวซาร่าเองนั้นเขาก็มักจะมีการโพสต์อะไรกำกวมลงในสื่อสังคมออนไลน์ของโจ้ตัวเพื่อเป็นการโหมกระแสข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ออกมาแทบจะโดยตลอดซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่มันออกมาในลักษณะดังกล่าวแต่จากการโพสต์ในแบบนี้ของตัวซาร่าก็ทำให้มันเกิดกระแสพูดคุยกันอย่างกว้างขวางเลยว่าการพูดคุยของพวกเขาทั้ง4คนนั้นจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของการย้ายไปสู่ทีมเรอัลมาดริดของตัวเทรนต์เองหรือไม่อย่างไรกัน ทั้งนี้มันก็มีการตั้งทฤษฎีสมคบคิดกันไปต่างๆนานาเลยว่าบรรดาเพื่อนร่วมทีมอาจจะกรองเกลี้ยกล่อมตัวของทางเทรนต์ว่าอย่าได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วให้เลือกอยู่กับสโมสรของเราต่อไปหรือเปล่าซึ่งในส่วนนี้เราก็คงจะต้องไปตีความกันต่อเอาเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและอนาคตของเขาอีกเช่นเดียวกัน อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันมีโอกาสสูงมากที่ตัวของเขาจะอำลาสโมสรของเราในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์และย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวตอนจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดมันก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกเปิดเผยออกมาโดยทาง Defensa Central สื่อจากแดนกระทิงดุที่ซึ่งพวกเขาก็มีการกล่าวอ้างเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางเทรนต์เองไม่ค่อยรู้สึกพอใจและเขาก็มีความเสียใจด้วยซ้ำไปกับสิ่งที่เขากำลังได้รับอยู่ณปัจจุบัน เมื่อสิ่งที่ทางสื่อสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแฟนบอลทั้งหลายเริ่มจะมีการหันหอกเข้ามาใส่ตัวเขาทำให้ตัวของเขาถูกโจมตีอย่างที่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเป็นธรรมมากนัก ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเองยังไม่ได้มีการออกมาขยับตัวใดๆต่อสื่อสาธารณะอย่างเป็นทางการเลยนะ Defensa Central ระบุ แต่มันมีการพูดคุยกันเป็นการภายในว่าตัวของเขาเองรู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ที่มันกำลังเป็นไปอยู่ณเวลานี้จากความคิดเห็นเชิงลบทั้งหลายทั้งมวลที่เขากำลังจะได้รับ ตัวของทางเทรนต์เองมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายที่เขาได้รับในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยและเขาก็ยังมีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าหากทางลิเวอร์พูลตอบรับข้อเสนอจากทางเรอัลมาดริดไปตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแทนที่จะปล่อยให้เขามารอย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวเช่นนี้สถานการณ์มันย่อมจะแตกต่างออกไป ในเดือนมกราคมมันมีข้อเสนอให้กับทางลิเวอร์พูลที่ตัวเลข 30 ล้านยูโร ซึ่งนี่ก็คือจุดที่ตัวของนักเตะเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลตอบรับข้อเสนอไปตั้งแต่ตอนนั้น เขาก็จะไม่ถูกตราหน้าจากบรรดาแฟนบอลว่ากำลังจะย้ายทีมออกไปแบบไร้ค่าตัวทำให้สโมสรไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย ดังนั้นนี่คือจุดที่ตัวของเขาเองมองว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเพียงแค่คนเดียว แต่มันเป็นความรับผิดชอบส่วนหนึ่งที่ควรจะมาจากทางฝั่งของสโมสรด้วย จนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่มีการประกาศการเซ็นสัญญากับเทรนต์อย่างเป็นทางการจากทางฝั่งของเรอัลมาดริด แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเวลาของเขากับทางลิเวอร์พูลกำลังจะใกล้สิ้นสุดลงไปแล้วตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลของเราจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมการแข่งขันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางเอเวอร์ตันในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโปรแกรมนัดแรกของเราหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติกันเลยทีเดียว นั่นเป็นการพักผ่อนมาแบบยาวๆสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ หลังจากผลสุดท้ายที่ทีมของเราเพิ่งจะลงสนามไปต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนโน้นในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพที่ทีมของเราปราชัยให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป2-1 นั่นทำให้นักเตะบางส่วนก็ได้พักกันมาแบบเต็มๆ ยกเว้นเฉพาะคนที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมา และตัวของทางโรเบอร์สันก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าการที่นักเตะบางส่วนได้เรียกความสดของตัวเองกลับมาอีกครั้งระหว่างช่วงพักเบรกดังกล่าวข้างต้นนั้นก็น่าจะส่งผลดีต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงที่เหลือ 9 นัดสุดท้ายของทีมเราที่ปัจจุบันก็ยังรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางและทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึง 12 แต้ม มันขึ้นอยู่กับเรานะที่จำเป็นจะต้องรักษาสภาพความสดของเราเอาไว้โรเบิร์ตสันกล่าว มันขึ้นอยู่กับตัวของเราทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านสภาพจิตใจหรือแม้กระทั่งด้านสภาพร่างกายก็ตามที โปรแกรมการแข่งขันนัดจากนี้ไปมันยังคงมีเกมให้เราจะต้องลงเล่นกันอีกเยอะนะแล้วมันก็จะมีความเหนื่อยล้าสะสมไปที่ร่างกายของเราได้ แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนั้นเราจะยังคงมีสภาพความสดของร่างกายและจิตใจอยู่แบบนี้ต่อไปได้ผมคิดว่านั่นแหละจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญมากๆเพราะหากคุณต้องการจะคว้าแชมป์รายการสำคัญให้ได้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เราก็จำเป็นจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะนี่จะเป็นจุดที่ชี้วัดความสำเร็จในบั้นปลายของเราได้เลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกกันบ้าง เมื่อปัจจุบันมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าศูนย์หน้าตัวเลือกอันดับหนึ่งที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงทีมชาติสวีเดนของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์วอชสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาว่าทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของเราไม่ได้แทงม้าเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น และพวกเขาก็มีการวางแผนสำรองเอาไว้ด้วย หากเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดที่เราไม่ได้ตัวนักเตะดังกล่าวข้างต้น นั่นจึงมี list รายชื่อที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้ว และหนึ่งในคนที่อยู่ใน top list ลำดับรองรองลงมาจากตัวของทางอิซัคก็ได้แก่ในรายของทางฮิวโก อิเกติเก้ศูนย์หน้าตัวเก่งของทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจากฮิวช์และทีมงานของทางสโมสรเรามีการวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาทั้งสองคนนั้นค่อนข้างจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกัน แต่สิ่งที่ตัวของทางอีเกติเก้น่าจะได้เปรียบมากกว่าก็คือเรื่องของค่าตัว เมื่อทางแฟรงก์เฟิร์ตมีการตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 80 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 67 ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นน่าจะต่ำกว่าค่าตัวของทางอิซัคถึงครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าหากเราพลาดได้ตัวทางอิซัคไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามทีตัวของทางอีเกติเก้เองก็จะเป็นตัวเลือกรองลงมาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหากเราไปดูสถิติของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง 27 ลูก จากการลงสนามเพียงแค่ 39 นัดในการแข่งขันทุกรายการ ได้แบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป 19 ลูก และมีการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 8 แอสซิสต์ หลังจากฟังเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้จะเจาะลึกในประเด็นนี้ และขยับมาดูในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคเองกันบ้าง เมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวล่วงหน้ากันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลของเรามีการส่ง list รายชื่อของนักเตะอย่างน้อย 4 คนไปให้ทางนิวคาสเซิลเลือกว่าพวกเขาอยากจะได้ตัวนักเตะคนไหนไปแลกเปลี่ยนตัวกับทางอิซัคโดยสามารถเลือกได้ถึง 2 จาก 4 รายชื่อดังกล่าวข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรา จาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟเด็กปั้น ดาวินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย และรวมไปถึงทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลด้วย อย่างไรก็ตามหากทางนิวคาสเซิลไม่สนใจการแลกเปลี่ยนตัว ทีมของเราก็ยังมีอีกหนึ่งข้อเสนอที่มีการยื่นรอเอาไว้แล้วด้วย นั่นก็คือการที่เราพร้อมจะจ่ายเงินค่าตัวถึงระดับ 100 ล้านปอนด์แต่หากเป็นเงื่อนไขนี้ทางสโมสรก็จะขอแบ่งจ่ายตามสัญญาระยะยาวของตัวนักเตะ ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง Give Me Sport สื่อชื่อดังแดนผู้ดีที่มีการระบุออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางนิวคาสเซิลเองไม่ได้ให้ความสนใจในตัวของทางนูนเยส ไม่ได้อยากได้ทางโกเมสและควันซาอีกด้วย ดังนั้นจาก 4 รายชื่อที่ทีมของเรามีการยื่นไปให้พวกเขาพิจารณานั้น มันมีแค่ตัวของเอลเลียตคนเดียวเท่านั้นที่เอ็ดดี้ฮาวอยากจะได้ตัวเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกเขา แต่ในทางตรงกันข้ามหากทางนิวคาสเซิลจำเป็นต้องเสียตัวทางอิซัคไปจริง พวกเขากลับให้ความสนใจอีกหนึ่งศูนย์หน้าของทีมเราอย่างทางเดียโกโชตา ทั้งนี้ดูเหมือนว่านี่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทีมของเราเลย หากทางนิวคาสเซิลอยากจะได้ตัวเอลเลียตและโชต้าไปแลกเปลี่ยนกับตัวของทางอิซัคโดยที่ทางลิเวอร์พูลอาจจะมีความจำเป็นจะต้องเติมเงินอีกส่วนหนึ่ง แต่ตัวของทางโชต้าเองก็มีประวัติเรื่องอาการบาดเจ็บ และหากเราจะใช้โอกาสนี้ในการปล่อยตัวเขาเพื่อแลกกับหนึ่งในศูนย์หน้าที่จะสามารถเข้ามายึดตำแหน่งเป็นตัวจริงได้ทันทีให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตจึงกลายมาเป็นข้อเสนอที่เรียกได้ว่าน่าจะลงตัวสำหรับทุกฝ่าย ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ